ขึ้นเว้ยเฮ้ยขึ้นเว้ยเฮ้ย นานนานไอ้ฮอก ไอ้ฮอกอย่าเพิ่ง <laughs> โอ้ยดูมันดิ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจกันนะ ตอนนี้ครับผม quest รายวันนะมันจะอยู่ที่ quest ที่ 26 ครับผมทับ 29 คริสต์มาสถูกขโมยทำลายศัตรูโดยใช้หุ่น Yan-Di ครับผมทำลายตั้ง 25 ตัวเนี่ยโอ้โห และหุ่น Yan-Di ที่ผมมีทั้งหมดเลยครับผมก็จะมีแค่ฟอลคอน ลาวานาแมงป่องครับผมนั่นเลยแล้ว3ตัวนี้นะตอนนี้นะแบบมันก็ ทำเกมได้ไม่ค่อยดีที่สุดนะมันก็ไม่ใช่ meta ใช่ไหมแต่หมายว่ามันก็ยังเล่นได้ครับผมเพื่อนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเจ้า3ตัวเนี้ยเนี่ยซึ่งเป็น Yan-Di ทั้ง3ตัวครับผมว่ามันจะ ทำงานได้ในระดับไหนครับผมนะ โอเคเนี่ยครับผม เราไปดูกันเลยดีกว่าว้าว ลาวานาจะได้สักตัวไหมเนี่ย ไหนทุยโดดสูงอ้าว800 เมตรไง โอเค มาดูสิโอ้โหไม่ถึงเลย นี่ก็800นี่ก็700ว้าวไม่ถึงเลยเฮ้ยตัวนี้ แต่ก็แบบอะไรเนี่ย ยิงให้หน่อยอ้าวอยู่ข้างหลังอีกเอ้ย อุ้ยเฟเลียเหรอ ว้าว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 อุ้ยเด้งเด้งเด้ง ว้าว เฮ้ย ได้คิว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 ไม่ได้ หายากนะ <laughs> ยังไม่ได้คิว วัววัววัวมังกรมังกรมังกร โอเคผมเราไปหาตัวที่ไม่มีลาดีกว่า ไอ้โน่นไอ้โน่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอโรจินะ โอ้ มาตัวไหนดีตัวไหนดี เฮ้ย อันนี้ตัวร้ายแหมมาแอบเพลินเลยเพลินเลย โว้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 ปั๊บปั๊บปั๊บครับผมหนี หลบนิดหน่อยหลบนิดหน่อย เรียบร้อยตัวตายไม่ได้ โอ้ยตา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 ยแล้วแบบวันนี้มันจะจบไหมเนี่ย quest เนี่ยฮะ ว้าว ว้าวว้าวว้าวตาทิพย์มาทำไมเพิ่ม damage อะ ยันแม่ไป เฮ้ยไม่ได้อีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น <laughs> ไม่ได้เลย โอ้ my god โอ้ my god ว้าวว้าวล็อกอีกแล้ว ไอ้นี่นะ ไอ้นี่ทำไมมันช่างดวงโชคร้ายขนาดนี้ เฮ้ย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 หายตัวก่อนหายตัวก่อนยันแม่มาอีก มาแล้วครับมาดูดิ อู้ลาวานา ว้าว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 หุยแนนเหรอ โว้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 หุย แหละเรียบร้อยเลยไม่ได้คิวเลยแล้วนะโดนแย่งตลอด มาแล้วผมนี่ ใช้หอยฟอลคอนครับผมใช้ตัวพันเชอร์ นี่เลยเปิด3ปืนเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ย ไม่ได้คิวเลยไม่ได้คิวเลย มาอุ้ยยันแม่ลงมาอีก โอ้โหสองวงเลยเหรอ อ้าว ตายกันง่ายจังอะที่เรายิงไม่ตายทิ้งอะ เฮ้ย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  โว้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  เว้ย ไม่ตายสักตัวเลยเว้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มือแดงอีกเหรอ โว้ฟ้าบินแล้วฟ้าบินแล้วฟ้าบินบินฮิวฮิวฮิว โอ้โห เรียบร้อยได้1คิวเย้ มา เราเอานี่ดีกว่าครับผมจะได้ไหมได้ไหมยันแม่ลงไป ไม่ได้อ่ะ โดนหลอยไปอีกแล้วอ่ะ คือแบบตาย ไม่ได้คิวเลยไง มา หาตัวต่อไป นี่คือพยายามเต็มที่แล้วนะแบบคนอื่นได้แย่งได้คิวไปหมดเลย โอ้โห เอาละผมเข้าระยะแมงป่องแล้วไป ดูที่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โอโรจิครับ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วกลับแล้ว <laughs> โว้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  หาตัวง่ายๆหน่อยดิมีปะเนี่ยตัวง่ายๆเนี่ย แล้วรอคิวซูคูดาวตั้งนาน หู โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตาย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  โอ้โหเสร็จเลยเสร็จเลยนะ ว้าวว้าวว้าวยังไงต้องได้อะตัวเนี้ยไม่ยอมแล้ว เรียบร้อยคิวไป ตายก็ตายวะ <laughs> งั้นก็เอาคิวนิดๆหน่อยๆพอ เราไม่โลภมากหู <laughs> พี่ดอก็โดดมาซะ ไม่เห็นใจแมงป่องตัวเล็กๆเลย แอะเรียบร้อยหมด มาจ้ามาจ้า โว้โว้ โว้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 ตัวอะไรอยู่หลังเสาตัวอะไรอยู่หลังเสา หมอ วาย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านิ่งสิอ้าวหมอหายหมอหาย อย่าบอกนะว่าพวกเองจะมาแย่งคิวอีกฮะ ฮะไอทิศ เรียบร้อยแย่งคิวมีเครื่องแย่งคิวมีเครื่องกว่าจะได้แต่ละตัวช่างมันยากเย็น ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกมาอีกตัวไหนตัวไหน อ้าวฟาบฟาบ อ้าวฟาบนะฟาบนะล็อกไว้ก่อนเลยหุยบินเร็วอะ ไปไม่ได้ <laughs> โว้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 เชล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  โอเค ตัวอะไรมันยิงจังวะ นี่ เอายิงอีก เอา โอ้โหแล้วแบบไปอยู่บ้านกันตึมเลยอ่ะ เอาอันนี้ครับผมเอาลาวนาแล้วกันมา อ๋อ โว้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  โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเสร็จกัน ทำไมมันยากเย็นจังเลยเดี๋ยวรีเฟซ Yan-Di เด้อ ทั้งที่มันไม่น่าจะมีอะไรยากเย็นนะ <laughs> คือแบบนิดนิดหนึ่งหนึ่งไม่ยอมตาย <laughs> อ๋ออะไรกัน เอาละฮอกฮอกเสร็จพี่แล้วฮอก มาจ้ามาจ้า อู้พัวเบียได้คิวแล้ววะ <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยเชลเหรออุ้ยกระทิงล่าเว้ยเฮ้ยกระทิงล่าเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเด้อย่าเพิ่งเด้ อะไรก็ไหนไม่ทันเลยเอาแมงป่องแล้วกันครับผมตัวสุดท้ายของ quest Yan-Di ที่โอ้โห ที่เรามีนะ เกิดมาก็ปิวกระเด็นมาสักขนาดนี้เลยโอ้โหชลังก้าอีกนะ มีอะไรอีกไหมเนี่ยว้ายตายแล้วตายแล้ว มาเฮลิบัสมา เรียบร้อยได้คิวหนึ่งแล้ว <laughs> ว้าว อู้ทิ้ง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ตัวละคิวสองคิวเนี่ยนะ โอ้ยเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งแล้ว นะผมจะลองดูนะว่ามันจะต้านกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ก็เฮ้ยจะได้อยู่นะได้อยู่นะ ไหนไหนฟอลคอนกับเฟเรียเอาอะไรอยู่เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะเนี่ย <laughs> เอายันแม่ไป ฟึ่ม แม่โดนเฉียวเฉียวโดนเฉียวเฉียว เอาละเอาละนี่มาทางนี้มาทางนี้มา เรียบร้อยคิวไป ติดล้าไปก่อนติดล้าไปก่อนโอเค โอ้ปืนโหดปืนโหด แม่ปืนพับเก็บจะได้ไหมไม่งั้นจะเซได้ฟ้าบเนี่ย เฮ้ยอืดไป ทำไมไม่เข้า หรือว่าปืนเราแดงเหรอ วูวูบินอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเร็วไปเร็วไป โว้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  ไงเสร็จโจร ไอ้นี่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  เรียบร้อยครับผม double kill double kill เอาไว้ก่อนละเว้ยเฮ้ยเอาไว้ก่อนละเว้ยเฮ้ย โดนไปครับผมแลกกันแลกกันแลกกัน triple kill ไป3 3แล้ว3แล้วอู้เป็นเลียเป็นเลียลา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 รอก่อนแต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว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  เฮ้ยหายตัวอีกแล้วหายตัวอีกแล้ว หูมากระตึมเลย <laughs> เสร็จกัน โอเค แมงป่องครับผม หาตัวเลือดน้อยๆ แต่ว่าไม่เอาเฟเรียนะ นี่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  เฟเรียแน่เลยว่ะนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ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 ้ย ขึ้นเว้ยเฮ้ยขึ้นเว้ยเฮ้ย นานนานไอ้ฮอก ไอ้ฮอกอย่าเพิ่ง <laughs> โอ้ยดูมันดิ เฮ้ยโคตรชั่วเลยโอ้ยอะไรวะ คือแบบอีกนิดเดียวมันก็จะได้แล้วไง มันกวาดทุกความหวังหมด กันนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ปึ๊บเขาให้ครับผม คิวคิว yes คิว <laughs> โอ้ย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  นี่ตัวนี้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  เอ้าเอ้าติดโล่ติดโล่เย้โถ เฮ้ย เรียบร้อย double kill ไป double kill ไป ไปแล้วไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วว้าว นี่นี่แน้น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 อ่ะงงงงงงอ่ะงงงง <laughs> ร่วง ร่วงกราว มาครับผม เราก็จะมาโอ้ย900 เมตร ตายแล้วตายแล้วสวยแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรเนี่ยโอโรจิ เออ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 อือหือ อาจ้าจ้าจ้ามาโอโรจินะ โอ้ยันแม่ใส่ไปก่อน มา อุ้ยอีกแล้วอ่ะหายตัวอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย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 แหมเราเล่นกันมาตั้งนานนะเพื่อนเพื่อนมันจะมา <laughs> จะมาหล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะ โอ้โหเราก็แบบพยายามอยู่นะคะเบิม นั่นไงโดนเข้าไปแล้วล่ะ เราก็ทำ quest ด้วยความพยายามนะ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยมาเอาศพบ้านเลยเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ถึงเฮ้ยโอโรจิ โอ้โหแล้วเราเหลือเลือดอยู่กับผีเดียวเนี่ย เราจะทำอะไรได้ คิดสิคิดสิ โอ้โหไททันล้วนๆไปทางนู้นด้วยเฮ้ย โอ้โหฮอกโอ้โห <laughs> จวดจวดมา โอเค พี่ทิงมาช่วยแล้วเฟย พี่ทิงมาช่วยเฟยอุ้ย อย่า พี่บอกว่าจะอย่าเพิ่งสิขอคิวก่อน ก็ไม่ได้ นานนานโดนไหมมีไหมมีไหม โอเคครับชลังก้าเลยนะเอาชลังก้าเลยนะ อ๋อ นะดูดิได้2 แต้มเปล่า <laughs> ว้าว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  อ้าวโอ้ยรวดเร็วมาก นี่ตัวนี้ตัวนี้ ไปไหนดีตัวไหนดี นี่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  ตัวอะไรเนี่ยฟ้าเหรอ โอ้ยอืดวะเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยไม่เข้าเลยนะ อืดไปป่ะฟ้าเหรอไม่ยอมบินใช่ไหม ไม่ยอมบินใช่ไหมเพราะว่าแบบเดี๋ยวได้มีต้านทานนะ นั่นไง บินแล้วโอ้โหเจาะโล่เสร็จเลย ว้าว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  อาชาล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 า ไม่ได้แอมหรอก ยานแม่ป่ะยานแม่ป่ะ ล็อกไว้ก่อนล็อกเป้าหมายไว้ก่อนครับผม โอ้ยโดนมันได้ยังไง <laughs> ครับผม เอาลาวันอ๋อบีฮิมอสตัวนั้นมันอึดเหรอเฮ้ย อึดใช้ได้เลยนะ มาจานแม่ใส่เข้าไปครับบีฮิมอสก็บีฮิมอสดิ ฟุ่ม ว้าว โอ้ยเลือดแดงขึ้นมาครึ่งเกินครึ่ง ไอ้บ้า <laughs> อุ้ยเอเลบัสเหรอ ว้าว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  คิวคือ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิว เฮ้ย ไอ้ อะไรกัน ทำไมดวงเรามันถึงได้ซวยขนาดนี้ <laughs> ยิงใครไม่ทันเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแนนไวไปแล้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 ว เวอร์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 โอ้ยเสาสูงก็เสียหมดนะ คิวก็ไม่ได้นะ นี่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 ไอ้ยาไอ้ยาขอหน่อยนะไม่ได้ <laughs> โอ้ อะไรกันเนี่ย วันนี้เป็นปืนทื่อเลยขนาดนี้ <laughs> นี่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 ไม่ได้ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ยิงใครไม่ตายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรานามาเร็วเน้นว้าย โอเค มา ฟอลคอนแล้วมา ได้สักตัวได้มา quest เลยแบบ ไม่ติดเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยพิสมา ว้าว นี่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 อ้าวอ้าวอ้าว ไปตามล่ากันตัวนี้กัน ไปครับผม เพื่อนเพื่อนมา อย่าบอกนะว่านายเป็นแนนน่ะ เรียบร้อยคิวล่าของเกม <laughs> ยิงใครไม่เข้าเลยเฮ้ย จัดแม่ใส่เข้าไป กระทิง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 เฮ้ยปืนหมดปืนหมด เฮ้ยเสร็จคนอื่น มคบด แมวฆ่าไป หม่ำอุ้ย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 อ้าวผิดเลยผิดเลยผิดเลยเรียบร้อย <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยคือจะแบบยิงใครไม่ตายจริงเหรอวะ <laughs> ชีวิตโอ้โห อุ้ยเลือดไททันมากันฮือฮาฮือฮาเนี่ย มา แอบดูก่อน เฮ้ยได้นะ เชลนะเชลได้อยู่นะ แตกไหมแตกไหมอุ้ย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 โดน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 แล้วโดนแล้วแต่ แมงป่องครับผม <laughs> อีกตัวหนึ่ง มา ตัวสุดท้ายแล้วนะใน quest นะ อันนี้ก็เกมสุดท้ายของบูธแล้วนะ โอ้ ใจเย็นเลยเนี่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 ย มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เสร็จโจรเสร็จร้อยได้ตัวหนึ่งแล้ววู้ฮู้ <laughs> คือแบบเฮ้ยไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อน <laughs> นั่นไงนั่นไงโอ้โห แล้วแบบเฮ้ยพิสมามันอะไรเนี่ยอุ้ยฮอกอีก โอ้ เฮ้ย อะไรใครๆก็รักแมงป่องอ้าว เสร็จกันมาดูครับผมมาดูกันว่าสกอร์ที่ผมเล่นมา Yan-Di 3ตัวได้13 kill เฮ้ยมันก็ไม่ขี้เหร่นะ boost หนึ่งนะ โอเคถ้าเกิดแบบ2 boost ก็น่าจะจบใช่ไหมครับผมเพื่อนๆโอเคโอเคก็ยังใช้ได้นะทั้งฟอลคอนเนี่ยผมลาวานาแล้วก็แมงป่องนะ ผมว่าไอ้เซตไอ้ตัวของไอ้แมงป่องเนี่ยมันเป็นชุดที่มันโอเคแหละแต่จริงๆผมชอบไอ้ตัวน้ำแข็งนะครับผมใช้ไอ้ตัวแมงป่องสิ ใช้ตัวอะไรนะไคโอกับลามครับผม แต่ว่า พอ เนี่ย ถ้าเกิดลำโพงมันก็แรงแหละแต่ว่าแบบเวลาเจอเชลเจอแนนเงี้ยผมมันก็ทำงานได้ยากเพราะว่ามันเจาะเกาะไม่เข้าใช่ไหม ส่วนลาวานาเนี่ย ลำโพงเอามันก็ดีนะแต่ว่าแบบ ถ้าเจอด่านไกลๆผมลาวานาก็วิ่งเหนื่อยเลยแล้วยิ่งแบบโดนยิงดักอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาไอ้ตัวสกาดี้มันติดก็ work นะผมชอบ แล้วก็นี่ครับผม ฟาลคอน ที่ฟาลคอนตัวนี้มันแบบ คืออาจจะปืนกลางอาจจะใช้เป็นเลเซอร์น้ำแข็งแทนก็ได้นะ แล้วพอแบบพอศัตรูเผลอๆใช่ไหมเราก็กางปีกออกมาอะไรอย่างเงี้ยผมเพราะว่าไอ้ตัว Puncher เนี่ยมันอาจจะยิง หมดเร็วไงในระยะไกลๆเงี้ยผมก็อาจจะใช้ยากนิดนึง แต่ก็โอเคนะ <laughs> 13 คิวก็ได้อยู่โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงก็วันนี้ผมขอตัวไปทำภารกิจก่อนนะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ วู้ฮู้